สวัสดีครับ มาวันนี้ก็ พบกันอีกแล้วครับ จะมาคุย เรื่องตำแหน่งของฟิวส์นะครับ ฟิวส์ในรถยนต์ Honda City ศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ นะตำแหน่งฟิวส์ของ รถรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมีสองที่นะครับ ทางด้านหน้ารถ พอเปิดกระโปรงมาก็จะเจออยู่ทางซ้ายมือของ ของเครื่องนะครับ แล้วก็ ด้านใน ก็จะมีตำแหน่งฟิวส์อีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรง นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งฟิวส์ อยู่ข้างในนะครับ ก็ พอดีมันมืดนะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูเป็น เป็นเอกสารแล้วกันนะฮะ เนี่ย ถ้าก้มไปก็จะเห็น เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว เราก็จะมา พูดคุยกันนะครับว่า ตำแหน่งฟิวส์นะ มันมีอะไรมั่ง ก็ ครั้งที่แล้วก็มีสมาชิก เข้ามาถามนะฮะ ว่า ตำแหน่งของ ฟิวส์ ไดสตาร์ทอยู่ตรงไหน <laughs> จริงๆจะบอกว่า มันไม่มีนะครับ มันไม่มีฮะ
กล่องโฟมอยู่หลังรถนะ
ก็เดี๋ยว จะมาแจ้งรายละเอียดนะฮะว่ามันไม่มีได้ยังไงนะ นะ ก็ เปิดออกมาแล้วครับ นี่นะครับ ตำแหน่งฟิวส์ นะครับ อันนี้ก็ เป็นตำแหน่งฟิวส์นะฮะ สำหรับ ใครที่ซื้อรถมาเป็นมือสองนะ ไม่มีคู่มือนะฮะ ก็จะลำบากหน่อยนะ เพราะว่า รายละเอียดมันเป็น เป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ มันไม่บอกว่า ตำแหน่งมันคืออะไรนะครับ แต่ โดยที่ว่าเห็นใจนะครับสำหรับ รถคันไหนที่มันไม่มีคู่มือ มันก็ลำบากในการตรวจเช็คนะครับ ก็ผมก็ได้ทำเป็นไฟล์ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แต่ ผมปริ้น เป็นเอกสารออกมานะครับ ก็เดี๋ยวก็จะให้ดูนะฮะ ตำแหน่งผมทำเป็นตำแหน่งที่ตรงกับ ตัวแผงบล็อก ในนี้นะครับ ตำแหน่งมันจะตรงกันนะฮะ นี่ฮะ นะ แล้วก็มาเทียบ นี่ครับ นะ ก็ถ้าใครสะดวก ก็แคปรูปไว้ดูได้นะครับ ตำแหน่งของมัน นะ ส่วนใครที่อยากจะได้เป็นเอกสารนะ เอาไปปริ้นก็เดี๋ยว ผมจะแปะลิงก์ใน ในด้านล่างคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ เป็น ไลน์ นะครับ จะส่งไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งไปใน ไลน์ นะครับ ก็ที่สำคัญก็อยากจะขอฮะ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็แคปรูปให้ดูนะครับ ให้ขึ้นว่าติดตามนะครับ ผมก็จะรีบเข้าไปส่งเป็นไฟล์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็จะพูดต่อเนื่องนะฮะ ไอ้ตำแหน่งของไดสตาร์ทนะครับ มันจะไม่มีระบบฟิวส์นะฮะ มันจะผ่านสวิตช์กุญแจโดยตรงนะครับ ตำแหน่งสวิตช์กุญแจก็จะเป็นตัวไหนฮะ ก็มันจะมีเขียนอยู่นะฮะ เนี่ย ตัวที่สามนะ สวิตช์กุญแจ นี่ฮะ นี่เป็นตัวนี้ฮะ เป็นตัวหลักนะครับ ห้าสิบแอมป์ ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นไดสตาร์ท ไดสตาร์ทที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ กับไดชาร์จเนี่ยนะ มันจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านฟิวส์นะครับ มันจะเข้าแบตเตอรี่โดยตรงนะฮะ ตัวไดสตาร์ท มันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงนะ เพราะว่าถ้าผ่านฟิวส์มันจะโหลดนะ แล้วก็จะกินกำลังไฟจะไม่พอทันทีนะฮะ หรือไม่แน่ฟิวส์อาจจะขาดนะครับ แต่ตัวที่มันผ่านสวิตช์กุญแจตัว ห้าสิบ แอมป์นี้ก็คือเป็นตัวสั่งการโซลีนอยด์นะครับ ให้มอเตอร์ไปเตะกับเฟืองนะฮะ ให้มันไปขับตัวไฟวีนนะครับ มันก็ถึงจะทำงานนะ ผ่านฟิวส์โดยที่มีสายเมนหลักออกจากขั้วแบตมาเลยนะฮะ ซึ่งตัวนั้นมันจะมาปั่นตัวไดโดยตรงนะครับ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านฟิวส์นะครับ นะ ก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้จริงๆก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ กดติดตามแล้วก็แคปส่งเข้ามาในลิงก์ในไลน์นะครับ ผมก็จะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้ แล้วก็ทำการเอาไปเซฟไปปริ้นได้นะครับ นะ ส่วนที่จะพูดก็ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆ ฟิวส์ที่อยู่ด้านนอกก็จะเกี่ยวกับระบบไฟด้านนอกทั้งหมดนะฮะ เกี่ยวกับห้องเครื่องนะทั้งหมดนะครับ แต่ฟิวส์ที่อยู่ด้านในก็คือจะเป็นอยู่ในห้องโดยห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารพวก พวกไฟข้างในรถกระจกรถยนต์อะไรอย่างนี้นะฮะ ไฟหัวเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตำแหน่งมาให้ดูนะฮะ นะครับ อันนี้พอดีด้านในห้องโดยสารมืดๆนะครับ ผมทำวิดีโอช่วงช่วงเย็นนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมมาวางเอาไว้ เหมือนกับแผงฟิวส์ด้านในนะครับ ตำแหน่งของเขานะ ใครอยากได้ก็เซฟไปเลยนะครับ กด Capture ไปก็ได้นะฮะ นะครับ ก็ รายละเอียดทั้งหมดก็ตามหมายเลขนะครับ จะระบุ ตัวแอมที่ใช้สำหรับฟิวส์นั้นๆด้วยนะครับ ครับผมก็ เห็นทุกท่าน เห็นหลายท่านนะฮะที่ สอบถามกันเข้ามา ผมจริงๆทำไว้นานแล้ว แต่ ไม่ได้มีเวลาอัดเป็นวิดีโอไว้นะครับ ก็เลย ล่าช้าไปนิดนึง เดี๋ยวก็จะไปไล่ตอบ ในคอมเมนต์นะฮะที่ถามมาว่าตำแหน่ง ฟิวส์ไดสตาร์ทอยู่ตรงไหนฮะ ก็ เดี๋ยวก็จะ ไปทำการตอบให้เขา เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เขา ได้ย้อนมาดูวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับท่านที่ กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี วิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะฮะ หลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ เกี่ยวกับ พวกราคาสินค้าที่ซื้อมาหรือก็ ราคา ในการซ่อมแต่ละอย่างว่าจะหมด ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะฮะ สำหรับค่าช่างค่าแรงก็แล้วแต่อู่นะครับ บาง เจ้า คิดไม่แพงก็โชคดีของลูกค้าไปนะ สำหรับ ใครที่ทำเองได้ก็จะเป็นผลดีฮะ รถเราเราดูแลเองนะฮะ ราคามันก็จะถูกลงมานะครับ ไม่ต้องหนักใจเรื่องกับ โอ้ค่าช่างแพงอะไรเงี้ย ทำเองครับ ถ้าทำได้ทำเองฮะ เราก็จะสบายใจ นะครับ โอ้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่า ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ